ก่อนอื่นต้องถามความคิดเห็นแต่ละท่านก่อนนะครับเพราะว่าทุกท่านทั้ง5ท่านเนี่ยฮะได้ มีส่วนร่วมในการเข้าไปยื่นเอกสารถึงกระทรวงมหาดไทย นะครับโดยนะครับมีความคาดหวังที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพราะเราก็สอบถามกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กฎหมายพรบฮัจญ์ปี 2524 และก็ปี 2559 พรบอิสลามปี 40 แล้วก็มีสอบถามในเรื่องของธนาคารพรบธนาคารอิสลามปี 2545 นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของคำสอนในคัมภีร์อัลกุรอานที่มีหลายคำสอนที่เป็นภัยร้ายนะฮะต่อคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับ นอกจากนั้นเราก็มีสอบถามเรื่องกิจการฮาลาลนะครับที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยพุทธ แล้วก็ซึ่งคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยต้องเสียเงินนะครับ จากค่าตาฮาลาลแฝงนะกว่า 170,000 กว่ารายการนะครับคิดเป็นปีละหลายแสนล้านบาทต่อปี นอกจากนั้นเราก็สอบถามเรื่องภาครัฐได้เอางบประมาณแผ่นดินไปสนับสนุนกิจการฮาลาลผ่านกระทรวงต่างๆแล้วก็ย้อนไปข้อหนึ่งนะครับเรื่องพรบอิสลามรับกิจพรบฮัจญ์เนี่ย นะครับเราก็ว่าเข้าข่ายฝ่าฝืนและละเมิดกฎหมายและธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นอกจากนั้นเราก็สอบถามเรื่องธนาคารอิสลามนะครับแห่งประเทศไทยว่าบริหารขาดทุนเนี่ยหลายหมื่นล้านบาทไปแล้ว นะครับแต่ภาครัฐกลับนำงบประมาณแผ่นดินใหม่ไปสนับสนุนเพิ่มอีก นอกนั้นเราก็สอบถามนะฮะทางมหาดไทยนะฮะว่าการให้โควต้าชาวไทยมุสลิมเนี่ยเรียนฟรี และเข้าเรียนตามที่ต่างๆในมหาวิทยาลัยได้โดยไม่ต้องสอบแข่งขัน และเมื่อจบแล้วก็สามารถเข้าทำงานในหน่วยงานของภาครัฐโดยไม่ต้องสอบแข่งขันเนี่ยนะครับ ข้อ 7 นะครับเรามีการสอบถามแล้วก็ต้องการให้ตรวจสอบนะฮะในเรื่องของการปล่อยให้มีการฆ่าคนไทยพุทธพระสงฆ์ครูเจ้าหน้าที่รัฐ ในชุมชนคนไทยพุทธจนเสียชีวิตเป็นหมื่นศพ และสูญเสียทรัพย์สินโดยไม่มีการดูแลคนไทยพุทธในพื้นที่ชายแดนใต้ส่งผลให้คนไทยพุทธย้ายถิ่นฐานและมีจำนวนลดลงจาก 4-5 แสนคนเนี่ยเหลือไม่ถึง 60,000 คน นอกจากข้อ 8 นะครับเราก็มีการสอบถามหน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยทั้งหมดนะฮะแล้วก็ต้องการให้ตรวจสอบให้ด้วยแล้วก็ เพราะจริงๆแล้วกระทรวงมหาดไทยเนี่ยต้องมาทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินนะฮะเพราะงั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจึงต้องการให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยช่วยตรวจสอบและช่วยแก้ปัญหานะครับ นอกจากนั้นเราก็สอบถามในเรื่องของข้อ 8 อีกมีการสร้างมัสยิดในชุมชนคนไทยพุทธโดยไม่ทำประชาวิจารณ์จนสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยพุทธซึ่งละเมิดรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นอกจากนั้นเราก็สอบถามเพิ่มอีกในข้อ 10 ข้อ 9 ว่ามีการปล่อยให้มุสลิมแต่งกายแบบอิสลามนะครับเข้าไป ในทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการต่างๆของประเทศไทยเหมาะสมหรือไม่ ข้อ 10 เราก็สอบถามต่อว่าปล่อยให้ชาวมุสลิมเนี่ยเปิดเสียงละหมาดดังๆวันละ5เวลา ในชุมชนชาวพุทธตั้งแต่ตี 4จนถึงเวลา กลางคืนเลยนะครับทุกผู้ชมครับ จนสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนไทยพุทธเนี่ยมหาดไทยจะทำยังไง ยังมีอีกครับข้อ 10 นะครับ ข้อ 11 ครับมีการปล่อยให้มีการตั้งกองส่งเสริมองค์กรศาสนาอิสลามและกิจการฮัจญ์ ในกรมการปกครอง โดยมีอำนาจสั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ส่งเสริมการสร้างมัสยิด และครอบงำการปกครองของประเทศไทย ยิ่งข้อสุดท้ายครับ เราก็สอบถามทางมหาดไทยว่าเนื่องจากมันมีแผนตาลาตีตัมปงนะครับแผนยึดไทยเป็นรัฐอิสลาม 49 ข้อเนี่ยแล้วก็ยังมีแผนการร้าย ยึดไทยเป็นรัฐอิสลามภายใน 10 ปีด้วยนะครับเป็นแผนการก่อการร้ายมุสลิมยึดประเทศไทยเป็นรัฐอิสลามเรื่องนี้มหาดไทยจะทำยังไง นะครับทั้งหมด 11 12 ข้อ นะครับ ถามความเห็นก่อนนะครับอันนี้ถามภาพรวมๆก่อนนะครับ เราไปยื่นไว้ตั้งแต่ประมาณปลายปี 2565 1 ปีกว่าฮะท่านผู้ชมครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำหนังสือติดตามตอนกลางปี 2566 ปลายปี 2566 แล้วก็มาตามต่ออีกรอบหนึ่งจนทราบมาว่ามีการเปลี่ยนผู้อำนวยการกองสนับสนุนอิสลามและกิจการฮัจญ์ด้วยซ้ำไป จนล่าสุดเนี่ยครับวันที่ 14 มกราคม ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ จึงมีคำตอบกลับมาครับ นะครับเพราะงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบแต่ละข้อกันครับ แล้วฟังทีมงานนะครับอปสว่าคิดเห็นยังไงแล้วท่านผู้ชมก็คิดเห็นตามไปด้วยนะครับว่ารู้สึกยังไงนะครับกับคำตอบนะครับ ของ กับคำตอบของกอง ส่งเสริมองค์กรศาสนาอิสลามและกิจการฮัจญ์นะครับ